สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ วันนี้รายการของเรานะครับจะมาพูดถึงเรื่องของความเจ้าชู้คำว่าความเจ้าชู้คืออะไรนะครับอันนี้เราจะหมายถึงว่าการที่เรามีการคบคนคนหนึ่งแล้วยังอยากคบคนอื่นๆอีกหลายคนนะครับเรียกว่าความเจ้าชู้นั่นหมายความว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานภาพนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคู่แต่งงานเช่นคู่หญิงชายแต่งงานแล้วฝ่ายหนึ่งไปมีคนอื่นถือว่าเจ้าชู้อันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนั้นอาจจะหมายถึงนอกสมรสเนี่ยอาจจะเป็นคนละอันกันนะครับแต่ก็ถือว่าเจ้าชู้ด้วยแหละนะครับแต่ว่าเป็นนอกสมรสอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะหมายถึงว่าคนคนหนึ่งคบกันนะครับแล้วคนอื่นไปมีคนอื่นอีกโดยที่การคบกันนะเราเหมือนกับตกลงกันแล้วมี commitment หรือว่าข้อตกลงกันแล้วและยังมีคนอื่นเรียกว่าเจ้าชู้อันดับที่2นะครับอาจจะเป็นคนที่มีความแนวโน้มที่จะมีโอกาสเจ้าชู้อยู่แล้วนะครับเช่นชอบคบหลายๆคนอยู่แล้วในเวลาพร้อมๆกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะบ่งชี้ได้ว่าอาจจะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวได้นะครับนี่ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกยากมากเลยครับต้องใช้ว่าเกิดจากหลายปัจจัยเกี่ยวข้องกันเพราะเราคงอธิบายจากปัจจัยทางหลายๆอย่างเช่นปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ปัจจัยทางจิตวิทยาปัจจัยทางวัฒนาการปัจจัยทางสังคมศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นเริ่มจากปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ก่อนพอดีหมอเป็นหมอเนาะขอวิทยาศาสตร์ก่อนกันละกันนะครับอันนี้ความเจ้าชู้อาจจะเกิดมาตั้งแต่กำเนิดคือเราเป็นเองก็ได้นะครับบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมจากยีนบางตัวทำให้เรามีแนวโน้มที่จะมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นได้นะครับเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า socio-sexual orientation นะครับ ก็คือเรื่องของเพศวิถีอันหนึ่งซึ่งจะมีเพศวิถีเชิงเพศทางสังคมมากกว่าปกติ socio ก็คือทางสังคมเราก็เหมือนกับคำว่า social sexual คือเรื่องของเพศ orientation ก็คือวิถีทางเพศซึ่งอาจจะมีโอกาสนะครับไปคบคนนู้นคนนี้ได้มากกว่าคนอื่นๆอาจจะเจอคนนู้นคนนั้นคนนี้และชอบที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้มากกว่าคนอื่นและทางวิทยาศาสตร์ก็อยากอธิบายได้อีกว่าเพศไหนพบมากกว่ากันนะครับเราพบว่าเพศชายมีแนวโน้มที่จะมี socio-sexual orientation เนี่ยมากกว่าเพศหญิงนะครับซึ่งตรงนี้อธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็คือในเรื่องของฮอร์โมนครับเนื่องจากฮอร์โมนที่ทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศมากคือเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนแอนโดรเจนฮอร์โมนเพศชายซึ่งถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วเนี่ยมีในผู้ชายมากกว่าในผู้หญิง10 เท่าผู้หญิงเองก็มีฮอร์โมนตัวนี้นะครับฉะนั้นผู้หญิงเองก็มีอารมณ์ทางเพศได้เช่นกันเหตุผลหรือปัจจัยทางวิวัฒนาการนะครับถ้าใครชอบเรื่องวิวัฒนาการก็จะรู้ว่าทำไมมนุษย์เราถึงมีเพศสัมพันธ์ถ้าเรื่องวิวัฒนาการเนี่ยแต่ก่อนเราจะเชื่อในเรื่องของเพศสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์หรือการสืบสกุลทางวิวัฒนาการของการสืบสกุลแล้วเนี่ยผู้ชายอาจจะอยากจะมีผู้หญิงหลายๆคน เพื่อมีโอกาสว่าอย่างน้อยสักคนหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นลูกเราจริง เพราะว่าไม่รู้ว่าคนไหนคือลูกของเราอย่างนี้นะครับ สักคนหนึ่งต้องเป็นลูกของเราจริง เพื่อประโยชน์ในการสืบสกุลในเชิง สืบสายเลือดของเรา เพราะถ้าเป็นสมัยก่อนทางวิวัฒนาการโบราณอาจจะยังไม่มีนามสกุลนะครับ แต่เป็นเรื่องสายเลือดว่าสายเลือดเราเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องส่งมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป ปัจจัยที่3นะครับปัจจัยทางสังคมวิทยานะครับ เราพบว่าถ้าทางสังคมวิทยานั้นพบว่าปัจจัยเรื่องของการเลี้ยงดู เรื่องของครอบครัว การหล่อหลอมทางสังคม การเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กจนโต เช่น การสั่งสอนว่าเราต้องไม่เจ้าชู้นะ หรือว่าการเลียนแบบนะอย่างเช่นว่าเราเห็นพ่อแม่เราเป็นยังไงลูกอาจจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับปัจจัยทางสังคมวิทยาเช่นกันนั่นตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ทางการเลี้ยงดูนะครับ เรื่องของประสบการณ์ชีวิตนะครับมาเกี่ยวข้องด้วยทำให้คนคนหนึ่งนะมีพฤติกรรมว่าจะเจ้าชู้หรือว่าไม่เจ้าชู้ ถัดมาปัจจัยที่4ครับปัจจัยทางจิตวิทยานะครับ ปัจจัยนี้นะครับนักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะค้นพบบอกว่าหลายๆคนของคนเจ้าชู้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เจ้าชู้จริง อาจจะเจ้าชู้ด้วยเหตุผลอื่นๆที่ซ่อนอยู่ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเจ้าชู้เพื่อชดเชยปมด้อยบางอย่างของตัวเอง อันนี้เป็นเหตุผลทางจิตวิทยาเลยนะครับ เช่น เราอาจจะมีปมด้อยในเรื่องของความรัก ในเรื่องของทางเพศ ในเรื่องของเซ็กส์ สังเกตว่าเป็นหลายปัจจัย เมื่อเจอคนเจ้าชู้หนึ่งคน ไม่ใช่เป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง และเราพบว่ามันจะเป็นหลาย ๆ ปัจจัยรวมๆกันในคนคนเดียว ซึ่งเราเรียกว่าเป็น multifactorial แปลว่าหลาย ๆ ปัจจัยในคนคนเดียว ไม่ใช่ว่าเขาเจ้าชู้จากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง และอย่าเพิ่งตัดสินนะครับว่าความเจ้าชู้หมายถึงความไม่ดีนะครับ เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความเจ้าชู้ของเขาก็ได้ เขาอาจจะหยุดก็ได้ถ้าเขาต้องการหยุด หรืออาจจะไม่หยุดก็ได้ถ้าเขาไม่ต้องการหยุด